เรียนท่านผู้ทรงคุณวุฒิและเพื่อนๆนักถักทอทุกท่านนะคะ วันนี้ทางองค์การบริหารส่วนตำบลป่างิ้วนะคะจะมาขอนำเสนอผลงานเกี่ยวเรื่องการพัฒนาเด็กและเยาวชนในพื้นที่ ซึ่งวันนี้เราจะนำเสนอเกี่ยวเรื่องกระบวนการจัดการเรียนรู้ให้กับคุณแม่วัยใสนะคะ ก่อนอื่นขอแนะนำบุคลากรที่มาร่วมงานวันนี้นะคะ คนแรกนะคะปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลป่างิ้วค่ะ คุณสิรินาถสุภบุญค่ะ ท่านต่อไปนะคะเป็นคณะกรรมการของโรงเรียนคนท้องนะคะ ท่านแรกนะคะ คุณกาญจนาเกศสุวรรณค่ะ ท่านที่สองนะคะ คุณสุพจน์งามคณะค่ะ ท่านที่สามนะคะ คุณอนันต์บุญประเสริฐค่ะ ท่านที่สี่นะคะ เป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลมหาดไทยนะคะ แล้วก็เป็นครูใหญ่โรงเรียนคนท้องด้วยค่ะ คุณหมอสมนึกบำรุงญาติค่ะ นักถักทอนะคะ ท่านแรกนะคะ คุณทิตาภาโอฬารวัฒน์ค่ะ แล้วก็ดิฉันนะคะ นางอรุณรัตน์นักดนตรีค่ะ สืบเนื่องมาจากว่าจังหวัดอ่างทองนะคะ เป็นจังหวัดที่มีปัญหาเรื่องคุณแม่วัยใสเป็นอันดับต้นๆของประเทศนะคะ ประกอบกับว่าในพื้นที่ของตำบลมหาดไทยจะมีเด็กคนหนึ่งที่อายุ 6 ขวบนะคะ ป่วยเป็นโรคกระดูกพรุนมาตั้งแต่กำเนิด สืบเนื่องมาจากว่าตอนที่อยู่ในครรภ์นะคะ คุณแม่ไม่ทราบว่าตัวเองตั้งครรภ์และประกอบกับคุณแม่มีอาชีพ เป็นกรรมกรรับจ้าง จะต้องทานยาแก้ปวดทุกวัน ซึ่งจากการทานยาอันนี้นะคะ จึงส่งผลให้ลูกที่อยู่ในครรภ์นะคะคลอดมาเป็นโรคกระดูกผุนะคะ กระดูกผุขั้นรุนแรงถึงขนาดว่าบางครั้งยกแขนผิดใส่เสื้อผิดก็ถึงกับแขนหักเลยนะคะ จากปัญหาตรงนี้นะคะ ทางคุณหมอเองก็เลยมาคิดว่าขนาดผู้ใหญ่เองตั้งครรภ์ยังไม่มีเวลาในการที่จะดูแลบุตรในครรภ์นะคะ และนับภาษาอะไรกับคุณแม่วัยใส ซึ่งปกติแล้วจะดูแลตัวเองไม่ได้อยู่แล้ว ยังอยู่ในความปกครองของผู้ปกครองอยู่ จะสามารถดูแลเด็กในครรภ์ได้อย่างไร คุณหมอสมนึกก็เลยจัดตั้งโรงเรียนนี้ขึ้นมานะคะ ส่วนรายละเอียดเดี๋ยวเช่นน้องทิตาภาเป็นคนนำเสนอต่อไปนะคะ
ค่ะก็อย่างที่พี่อรุณรัตน์บอกในขั้นต้นนะคะว่า จังหวัดอ่างทองเนี่ยนับเป็นจังหวัดหนึ่งนะคะที่มีการท้องไม่พร้อมอะค่ะโดยที่เราได้ข้อมูลจากพมจ.ว่าเด็กหญิงที่ตั้งครรภ์อายุต่ำที่สุดคือ10ปีนะคะก็คือจะเห็นว่าปัญหาเด็กหญิงอันนี้ก็คือจะท้องก่อนวัยท้องไม่พร้อมนะคะสาเหตุอันนึงก็มาจากที่ว่าครอบครัวแตกแยกนะคะแล้วแนวโน้ม ปัญหาตัวนี้จะมีความรุนแรงมากขึ้นถ้าดูจากสถิติท้องไม่พร้อมในจังหวัดอ่างทองนะคะค่ะอันนี้ก็คือเป็นปัญหาที่เรา พบมานะคะคือวัยรุ่นต่ำอายุต่ำกว่า20ปีนะคะจะท้องในเวลาที่ไม่พร้อมนะคะ อันนี้ก็คือเราจะมีหน่วยงานจากสาธารณสุขนะคะ ตลอดจน หน่วยงานภาคีเครือข่ายที่เข้ามาดูแล ในกลุ่มนักเรียนด้วยนะคะ ที่ท้องไม่พร้อมจะมีกศน.เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องในการดูแลในเรื่องของการศึกษาให้กับคุณแม่กลุ่มนี้นะคะ ที่ท้องไม่พร้อม ตลอดจนรพสต.แล้วก็โรงพยาบาลต่างๆนะคะ เข้ามามีส่วนร่วม ในการที่ว่ามาดูแลเด็กนะคะ ทางอบต.ของเราก็มีส่วนร่วมในการส่งเสริม อยู่ในแผนตำบลด้วยนะคะ แล้วก็คือจะมาอุดหนุนเสริมในด้านของการประกอบอาชีพให้กับคุณแม่วัยใสนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นสถานการณ์วัยรุ่นและเยาวชนในจังหวัดอ่างทองนะคะ ที่ท้องไม่พร้อมนะคะ อันนี้ก็คือเป็นอัตราของ ในส่วนของมารดาที่อายุต่ำกว่า 10 ปี อันนี้ก็คือจะเป็นอายุโดยเฉลี่ยนะคะ ที่ว่ามีเพศสัมพันธ์ครั้งแรกนะคะ ของจังหวัดอ่างทอง แล้วเราก็ยังให้สนับสนุนทางด้านเกี่ยวกับการป้องกันด้วยนะคะ ในการสอนใช้ถุงยางอนามัยนะคะ และอันนี้ก็คือจำนวน ของคุณแม่วัยใสนะคะ เราจะเห็นได้ว่าจังหวัดอ่างทองติด1ใน9ของประเทศไทยนะคะ ที่มีจำนวนของคุณแม่วัยใสนะคะ อันนี้ก็คือเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นในตำบลของตำบลมหาดไทย คือแม่อายุเพียง 17 ปีนะคะ ตั้งครรภ์แล้วพ่ออายุ 20 ปี และอันนี้คือจะเห็นได้ชัดว่าอายุแค่ 15 ปีเองนะคะ ที่ตั้งครรภ์ อันนี้ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราจะมีในส่วนของกศน.เข้ามาสนับสนุนในการ ศึกษาต่อของเด็กกลุ่มนี้นะคะ และต้นทุนทางสังคมคือเรามีกลุ่มอาชีพก็คือจะสอนอาชีพให้กับคุณแม่วัยใสหลังคลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านอาหารหรือการ ทำประดิษฐ์จากผ้าใยบัวนะคะ เดี๋ยวเราจะให้หมอสมนึกนะคะ เป็นผู้ อธิบายในเรื่องของ การเข้ามาดูแล คุณแม่วัยใสนะคะ ตั้งแต่เริ่มคลอดจนถึงหลังคลอดนะคะ
ครับผมขออนุญาตลงรายละเอียดในหลักสูตร โรงเรียนพ่อแม่นะครับ คือหลักสูตรเราเนี่ย ตั้งเป้าไว้ว่าครับบอกว่าเราจะสอนโรงเรียน ในโรงเรียนพ่อแม่เนี่ย เราแบ่งเป็น2ขั้นตอนคือจะสอนช่วง ก่อนคลอดกับหลังคลอดนะครับ ก่อนคลอดเนี่ย เราก็จะสอนเกี่ยวกับ บทบาทของพ่อแม่นะครับ แล้วก็ การฝากครรภ์ ของแม่นะครับว่าควรจะมาฝากครรภ์ไวๆอย่างน้อยก่อน3เดือนนะครับ เพื่อจะได้รับการดูแลแล้วก็ฉีดวัคซีนครบตามเกณฑ์อายุนะครับ ครั้งที่2ครั้งที่3เนี่ยครับก็จะเป็นช่วงที่คุณแม่มีอายุ32สัปดาห์เนี่ยเราก็จะมาสอนเกี่ยวกับการเตรียมตัวคลอดนะครับ การ ฝึก การเบ่งนะครับการเบ่งคลอดนะครับ แล้วก็ การ เลี้ยงลูกด้วยนมแม่นะครับ ครั้งที่4นี่ครับก็จะสอน ตอนหลังคลอดนะครับว่าหลังคลอดจะปฏิบัติตัวอย่างไรแล้วก็การเลี้ยงลูกด้วยนมแม่นะครับ การดูแลสุขภาพจิตของแม่หลังคลอดนะครับ ครั้งที่5นี่ก็จะเป็น เมื่อเด็กอายุ2เดือนเราก็ช่วงนี้เด็กจะมารับวัคซีนกับเราเราก็จะมาสอนเรื่อง การเลี้ยงลูกด้วยนมแม่การเลี้ยงลูกให้ฉลาดนะครับ แล้วก็ภูมิคุ้มกันพื้นฐานสำหรับเด็กนะครับ ในครั้งที่6เนี่ย จะเป็นช่วง4เดือน ซึ่งเป็นการฉีดวัคซีนครั้งที่2นะครับก็จะสอนเกี่ยวกับ การ พฤติกรรมลูกที่พบบ่อยที่ หรือปัญหาการเลี้ยงบุตรที่พบบ่อยนะครับทั้งหมด เราวางคร่าวๆไว้6ครั้งนะครับแต่บางครั้งเนี่ย แม่เด็ก ที่มาเรียนในโรงเรียนพ่อแม่เนี่ยอายุครรภ์ไม่เท่ากันบางครั้งเราต้องสอนพิเศษใน พ่อแม่เด็กที่มีอายุครรภ์มากแล้วมาเรียนในโรงเรียนเราเราก็จะสอน เพื่อให้พ่อแม่ที่มีอายุครรภ์มากเนี่ยนะครับ ได้รับการเรียนรู้เพิ่มเติมหรืออาจจะ ไวกว่าปกติที่เราวางพื้นฐานไว้นะครับซึ่งหลักสูตรนี้ เราก็พยายามอิงจาก มาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุขคือ การที่จะเป็นโรงเรียนพ่อแม่นะครับก็จะต้องมีการสอนเรื่องการเกี่ยวกับการก่อนคลอดการให้บริการก่อนคลอดอย่างน้อย2ครั้งแล้วก็ ให้บริการหลังคลอด1ครั้งแล้วก็ ในช่วงเด็กดีอีก2ครั้ง นี่ก็คือ อีกปัญหาหนึ่งคือปัญหาของ พ่อแม่เด็กซึ่ง บางทีพ่อไปทำงานแม่ไม่มีรถ มาเรียนบางทีเราก็ต้องตามไปถึงบ้านครับเพราะว่า <laughs> บางคนรถไม่มี เพราะว่าพ่อสามีเอาไปทำงานซะเราก็ตามไปถึงบ้านก็มีทีมงานซึ่งเป็นทีมของ โรงเรียนพ่อแม่เนี่ยนะครับซึ่งทีมเราก็มาด้วยวันนี้นะครับก็ คงเท่านี้นะครับ
ครับเนื่องจากเวลาจำกัดนะครับเรากำหนดให้แค่10 นาทีครับถ้าไงก็ขอเรียนเชิญท่านผู้ทรงวุฒินะครับ ลองให้ข้อคิดเห็นนะครับข้อเสนอแนะต่อการขับเคลื่อนงานของทางอบต.ป่างิ้วนะครับ เชิญนะครับ
คืออย่างนี้ค่ะก็ เผอิญตอนที่เล่าไม่ได้เล่าว่าทำไมถึงเลือกเรื่องนี้มาเป็นเรื่องสำคัญคือเล่าแหละเล่าว่ามันมีสถิติที่ค่อนข้างสูงในจังหวัดอ่างทองนะคะแต่ว่าไม่ได้บอกว่าในสถานการณ์ของตำบลเนี่ยมันมีสถานการณ์อื่นๆที่น่าสนใจกว่านี้หรือเปล่านะคะแต่ก็อันนี้ก็ไม่เป็นไรแต่ว่า คืออยากจะถามว่าเท่าที่ดูเนี่ยตัวหลักสูตรที่ คุณทรงพลทำเนี่ยเป็นหลักสูตรสำหรับการพัฒนาตัวกระบวนการในการทำงานซึ่งผลก็คือว่า ก็สามารถเก็บเด็กต่างๆเด็กที่มีปัญหาเนี่ยกลับเข้ามาได้บ้างพอสมควรแต่ที่อยากรู้ก็คือว่า กระบวนการแบบนี้เนี่ยเราสามารถทำให้เด็กๆที่มีปัญหาแบบนี้เนี่ยเข้ามาหาเราได้ยังไงเพราะว่าเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องที่เรียกว่ามีที่ไหนก็ไม่มีใครอยากบอกนะคะทำยังไงเขาถึงไว้ใจในเรื่องในการที่จะเดินเข้ามาหาเราแล้วก็มาเข้าโรงเรียนเพราะว่ามันเท่ากับเป็นการเปิดตัวเขาซึ่งต้องพร้อมอ่ะอันนี้คือทั้งพ่อแม่ทั้งตัวเขาเองเนี่ยต้องมีความตั้งใจแล้วก็พร้อมที่จะเข้ามาก็เลยอยากรู้วิธีการในการที่จะแก้ปัญหานี้ด้วยการชักจูงวิธีแบบไหนที่จะทำให้เขาเชื่อใจแล้วก็หลังจากนั้นหลังจากจบโรงเรียนพ่อแม่ไปแล้วเนี่ยคำแนะนำต่างๆคืออยากรู้รายละเอียดนะคะเช่น เขาต้องไปเรียนหนังสือเนี่ยกศน.จะเข้ามามีบทบาทในรายละเอียดยังไงเพราะว่าเมื่อกี้ที่คุณหมอเล่าเฉพาะในตัวเรื่องของตัวโรงเรียนใช่ไหมคะแต่เราอยากรู้นิดหน่อยในเรื่องของข้อ คำแนะนำสำหรับการมีชีวิตต่อไปของเขาอะค่ะสำหรับบางคนที่อายุน้อยมากแล้วเข้าใจว่ามันอาจจะเป็นปีแรกเนาะหวังผลขนาดไหนอะไรทำนองนี้ค่ะที่อยากจะทราบเพิ่มเติมนะคะ
การที่ เราจะทำยังไงให้คุณแม่ไว้ใส นะครับเข้ามาเรียนในโรงเรียนพ่อแม่นี้ได้เนี่ยครับ จากแรกเรามีกลุ่มพลังของเนื่องจากรพสตมหาดไทยเองเนี่ยนะครับมีอสมอยู่ในหมู่บ้านหมู่ละ6คนอสมก็จะเป็นคนสำรวจว่า ในเขตรับผิดชอบของแต่ละอสมแต่ละคนเนี่ย มีคนท้องคนไหนเกิดท้องใหม่ขึ้นนะครับก็จะสำรวจมาให้ที่รพสตรพสตก็จะรับรู้แล้วก็จะลงไปตามว่าคนที่อสมสำรวจมานั้นน่ะท้องจริงไหมแล้วก็อายุเท่าไหร่ไปฝากครรภ์หรือยังเราก็จะไปแนะนำให้ไปฝากครรภ์ ซึ่งในช่วงนี้เราก็จะแนะนำให้กับ หญิงตั้งครรภ์เนี่ยครับเข้ามาเรียนนอกจากไปฝากครรภ์แล้วให้เข้ามาเรียนกับ โรงเรียนพ่อแม่ด้วยซึ่งโรงเรียนพ่อแม่เนี่ยก็ตั้งอยู่ บริเวณรพสตมหาดไทยมีคุณแม่ไว้ใส2คนที่มาร่วมโครงการนี้นะครับ คนหนึ่งจบม.3 อีกคนหนึ่งเรียนอยู่ม.5 นะครับก็ทาง ทีมเราทีมงาน คณะกรรมการโรงเรียนพ่อแม่เนี่ยครับก็ไปติดต่อกับกศน.ซึ่งกศน.ก็มาช่วยเปิดการเรียนการสอนเปิดถึงม.6 ให้กับ คุณแม่วัยใสทั้งสองคนนี้แต่ก็คนอื่นก็มาเรียนได้ด้วยนะครับ ก็มาเปิดในพื้นที่เลยในส่วนของ เรื่องรายได้ เรา ตอนนี้เป็นช่วงเผอิญ คุณแม่วัยใสทั้งสองคนเนี่ยคลอดบุตรใหม่นะครับ คลอดบุตรใหม่ตอนช่วงยังไม่คลอดเนี่ยคุณแม่วัยใสเนี่ย คนหนึ่งขาย ทำอาชีพเสริมคือขาย น้ำปั่น นะครับอีกคนหนึ่งทำก่อสร้างทำงานก่อสร้างจนใกล้คลอดถึงได้หยุดนะครับก็ ในส่วนช่วงให้นมบุตร6 เดือนเนี่ย คงยังไม่ได้ทำงานนะครับ คาดว่าเราทั้งสองคนเนี่ยเราก็ไปคุยแล้วก็ แนะนำ motivate ว่าจะต้องให้นมบุตรให้นมแม่เนี่ยนะครับ นมแม่อย่างเดียวเนี่ยเป็นเวลา6 เดือนก็ช่วง6 เดือนเนี่ยคงยังไม่ได้ จะให้คุณแม่ต้องไปประกอบอาชีพอะไรนะครับ
ขอบคุณฮะที่นำเสนอเรื่องนี้แล้วก็เป็นความพยายามของทางพื้นที่ แต่มีสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะลองชวนให้คิด ปัญหา วัยรุ่นไม่ว่าจะเรื่องยาเสพติดเรื่องเซ็กเรื่องติดการพนันเรื่องติดเกมติดอะไรเนี่ย เดิมเราเชื่อว่ามันเป็นเรื่องความผิดปกติของพฤติกรรมเรื่องการเลี้ยงดูแต่ตอนนี้ มันเกิดทฤษฎีใหม่ขึ้นมานะครับ ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า reward deficiency syndrome ผมเขียนเป็นบทความถ้าท่านจะอ่านเรื่องนี้พิมพ์ชื่อผมตามนี้อุดมเพชรสังหารแล้วก็บอกว่าโรคขาดความสุขใจ ตัวนี้คือสาเหตุที่มันค่อนข้างชัดเจนมากขึ้นทุกวันออสเตรเลียมีปัญหาแบบนี้ แล้วเขาก็พบว่าการใช้จิตบำบัดการใช้กระบวนการที่มันเขาเรียกว่า talk based therapy มันล้มเหลว เขาใช้โครงการที่เรียกว่า drum beat drum beat ก็คือพาเด็กมาตีกลองและตอนนี้เนี่ยโครงการนี้ทำมา10 ปีมันแพร่ไปทั้งออสเตรเลียเลย ผมอยากให้ทางรพสต.ซึ่งอาจ จะง่ายกว่าทุกคนที่จะอ่าน ภาษาอังกฤษ โครงการ Drum Beat สะกด DRUMBEAT พิมพ์ตัวใหญ่หมดแล้วนะครับแล้วก็บอกว่าออสเตรเลียมันจะมีข้อมูลมีวิดีโออะไรให้เราดูเพื่อที่จะเห็นว่า มันมีบางอย่างที่เขาสามารถเอามาแก้ปัญหาในประเทศออสเตรเลียได้อย่างได้ผลทั้งประเทศเลย แล้วสิ่งที่เขาใช้กลอง ที่ผมต้องพูดตรงนี้เพราะว่ากลองนั้นผมก็ไปซื้อที่อ่างทองฮะผมไปซื้อที่บ้านเอกราช เอกราชอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองทั้งหมู่บ้านราคาถูกมากเพราะฉะนั้นนี่คือ resource ที่เรามีอยู่ลองเปลี่ยนวิธีคิดในเรื่องการ approach ปัญหาเหล่านี้อีกนิดหนึ่งนะครับมันจะทำให้เห็นว่ามันมีอะไรบางอย่างที่มันเกิดขึ้นแล้ว คือ เป็นความพยายามของทางรพสต.ที่เข้ามาช่วยในการเรื่องให้ education ซึ่งผมว่าคงจะแก้ปัญหาได้ในลักษณะการรองรับปัญหาแต่ถ้าเรื่องในแง่ป้องกันเนี่ยถ้าเรามอง approach ใหม่อาจจะได้ผล ดีขึ้น ผมก็ลองศึกษาบทเรียนของออสเตรเลียเขาดูแล้วก็ลองหยิบอันนี้มาใช้ปัญหายาเสพติดในพื้นที่อื่นๆก็เหมือนกันนะครับ เยาวชนเนี่ยเขาจะทำมีอะไรที่บางทีมันก็แปลกๆแล้วเราก็มีความรู้สึกว่าไม่ใช่แต่ว่าเยาวชนเนี่ยคือวัยที่กำลังแสวงหาบางอย่างมันเฮี้ยวเฮี้ยวได้ แต่ถ้าเราเปิดโอกาสให้เขาด้วยกิจกรรมบางอย่างที่ทำให้เขา ได้แสดงออกได้พูดได้คิด มันอาจจะดึงกลับมาให้เขา กลับมาเป็นคนที่เป็นคนดีของสังคมหรือว่าเป็นคนที่มีคุณค่าทั้งตัวเองแล้วก็สังคมได้ลองศึกษาบทเรียนของโครงการดรัมบีดของออสเตรเลียดูนะครับอาจจะเหนื่อยหน่อยพี่ทรงพลอาจจะเข้ามาช่วยก็ได้แล้วก็จะเห็นว่าบทเรียนของเขาเนี่ย มัน สามารถที่จะแก้ปัญหาให้เขาได้ เขาใช้ถึงในเรือนจำนะครับในออสเตรเลียตอนนี้โครงการตีกลองเนี่ยแล้วกลองก็ ส่วนหนึ่งก็ ทำที่บ้านเราฮะที่บ้านเอกราชที่ป่าโมกเนี่ยเพราะเขาทำส่งออกนะ
ขอบพระคุณคุณหมอมากนะครับ วันหลังต้องเชิญคุณหมอมาเป็นวิทยากรเรื่องดัมบีดให้กับทางทีมนักถักทอหน่อยนะ <laughs> ทั้งรุ่นหนึ่งรุ่นสอง ครับ สำหรับเคสนี้เราเอาแค่นี้ก่อนนะครับครับขอบพระคุณมากครับสำหรับเคสแรกนะครับ